สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ไทยก็มี เคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ไทยเพิ่งค้นพบนะคะเพื่อนๆ และก็เพิ่งเจอนะคะ คือมันสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้งานง่ายนะคะ และจะบอกว่าหาซื้อง่ายด้วยนะคะ หลังจากที่ไทยเคยพูดเรื่อง การ ทำลาย หอยนะคะที่เป็นหอยทากนะคะเพื่อนๆในบริเวณบ้านของเรานะคะ แล้วบางทีเขาก็ไปอึปีนขึ้นทางกำแพงแล้วก็ทั้งชั้นสองของบ้านนะคะ วันนี้นะคะไทยได้เจอ ยาขนานดีดีที่สุดเท่าที่เคยใช้มานะคะเพื่อนๆเพราะบอกเลยว่า ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะเพื่อนๆคือจบเลยอะค่ะนอกจากตัวใหญ่นะคะที่เป็นหอยทากตัวใหญ่นะคะเขาก็จะใช้เวลาบ้างนะคะก่อนหน้านั้นไทยเคยใช้สูตรที่เป็น ตัวอนุรักษ์นะคะเพื่อนๆที่เป็น น้ำส้มสายชูผสมเกลือแล้วก็ผสมตัวพริกไทยนะคะเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำร้ายต้นไม้ดอกไม้ของเพื่อนๆรวมไปถึงสัตว์ของเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนๆแต่อันนั้นน่ะคือทุกๆ 2-3 อาทิตย์เพื่อนๆจะต้องทำ แล้วมันจะเป็นสูตรที่ถนอมเขามากค่ะเพื่อนๆแต่ว่าการใช้งานนะคะเขาสามารถที่จะคายออกมาแล้วก็ไม่ถึงกับว่าตายซะทีเดียวนะคะเพื่อนๆทำให้เราต้องมาเสียเวลาในการที่จะกำจัดนะคะวันนี้นะคะ ไทยก็เจอ สินค้าตัวใหม่นะคะเพื่อนๆที่ไทยไปเจอในร้านโอท็อป นอกเมืองจากเมืองอุบลนะคะคืออยู่ในชานเมืองนะคะเพื่อนๆ กล่องนี้นะคะเป็น เมทัลดีไลท์นะคะเพื่อนๆ เมทัลดีไลท์10นะคะเพื่อนๆหาซื้อได้นะคะ กล่องละ150 บาทเองนะคะเพื่อนๆปริมาณ1 กิโลนะคะใช้งานง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆคือไทยถูกใจมากค่ะ เปิดออกมานะคะเพื่อนๆแนะนำนะคะ อันนี้นะคะ ประมาณ3วันก่อนนะคะไทยใช้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ3วันก่อนนะคะภายใน1กิโลนะคะไทยก็ใช้บริเวณบ้าน ทั่วบ้านเลยนะคะก็คือเพื่อนๆใส่แมสนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า กลิ่นเขาก็ไม่ได้แรงมากนะคะแต่เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ ไทยแนะนำให้เพื่อนๆใช้หน้ากากนะคะแล้วก็ถุงมือแล้วก็หว่านนะคะ หว่าน ทั่วบริเวณไม่ว่าจะเป็นพวก ช่องพวกที่เขาไปหลบอยู่ตามหลืบตามซอกหินอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆไปหว่านให้หมดแล้วเขาก็จะ แห้งตายไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวทากตัวใหญ่นะคะก็อาจจะมีบ้างที่ต้องใช้เวลาเป็นวันนะคะแต่สูตรนี้ไทยบอกเลย ใช้งานง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆแค่โปรยนะคะ คือจบเลย ใช้ได้กับในนาข้าวได้ด้วยนะคะเพื่อนๆคือเป็นตัวกำจัดหอยเชอรี่นะคะเพื่อนๆแต่ว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะใช้ในน้ำก็ได้นะคะในนาในอะไรนะคะเพื่อนๆแต่ เท่าที่ไทยอ่านและศึกษาดูรู้สึกเหมือนกับว่า เขาจะต้อง เหมือนกับขังน้ำนะคะเพื่อนๆแต่เราอยู่ในบ้านนะคะเหมาะสำหรับ คนที่รักบ้านนะคะแล้วก็ สะดวกสบายในการใช้นะคะแค่หว่านเองนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตัวเขาไม่ทรมานนะคะแถมสัตว์เลี้ยงเพื่อนบ้านก็ ไม่เป็นปัญหาตัว ต้นไม้ดอกไม้ของเราก็ไม่เป็นปัญหาด้วยเช่นกันนะคะไทยก็ซื้อมา2กล่องนะคะเพื่อนๆมาลองนะคะปรากฏว่าไทยถูกใจมากนะคะก่อนหน้านั้นนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะเพื่อนๆอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้านั้นนะคะหลังจากที่ไทยได้ลองสูตรพริกไทยที่ไทยเคยใช้ประจำนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องทำเรื่อยๆอะค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะไทยก็ได้ไปซื้อไอ้ตัวที่เป็นตัวโพลีดอนนะคะเพื่อนๆที่เป็นแบบชนิดน้ำเนาะ คืออันนั้นก็ เฉียบขาดเหมือนกันค่ะแต่ จะบอกว่ากลิ่นเขาแรงนะคะนอกจากกลิ่นแรงแล้วนะคะการเปิดใช้งานคือลำบากมากค่ะเพื่อนๆไทยยอมตรงตอนที่เปิดนะคือยอมเลยค่ะคือใช้ครั้งเดียวรู้สึกว่า <laughs> แมลงนะคะเพื่อนๆแมลงเข้าไปในจมูกนะคะขออภัยนะคะ คือรู้สึกว่าตัวโพลีดอนนี่คือ ไม่เหมาะกับการใช้งานของเรานะคะเพื่อนๆนอกจากจะแรงแล้วการเปิดใช้งานก็ลำบาก ผิดกับตัวนี้นะคะที่ไทยเจอนะคะตอนแรกอ่ะไทยก็ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะเขียนว่ากำจัดหอยเชอรี่เนาะแต่ไทยก็ลองมาใช้ดูรู้สึกว่าโอ้โหพระเจ้า ฉันไปอยู่มุมไหนของโลกมาคือต้องบอกว่าเราไม่ใช่คน ทำนาทำไร่ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็ไม่ได้รู้ว่าเขามีสินค้าแบบนี้นะคะแต่พอดีเพิ่งเจอนะคะก็รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะแล้วก็อยากบอกต่อนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ มีบ้านสวยๆแล้วมีปัญหาเหมือนไทยคือ มีหอยทากเยอะ คือตัวสองตัวก็สวยแล้วก็อุดมสมบูรณ์เหมือนจะเป็นธรรมชาติอ่ะเพื่อนๆนึกออกไหมแต่ถ้าเยอะไปอ่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่แล้ว ต้นไม้ดอกไม้นะคะเขาจัดการเรียบหมดเลยค่ะคือยอมเลยอะค่ะแล้ว ที่หนักสุดคือกำแพงนะคะกำแพงบ้านนี่คือมีแต่ขี้เขาอะค่ะเพื่อนๆไอ้พวกต้นหมากเหลืองหมากอะไรเพื่อนๆรู้ไหมเขาไปซ่อนเวลาหน้าร้อนน่ะเขาไปซ่อนไปหลืบไปหลบอยู่อ่ะเพื่อนๆคือต้องเอาออกมาไม่ว่าจะเป็นตามสายยางสายอะไรอย่างนี้นะคะเขาไปหลบไปซ่อนนะคะ แล้วพอหน้าฝนนะคะเขาก็ได้เวลาปีนป่ายนู่นนะคะเพื่อนๆถึงชั้นสองอ่ะคือลำบากมากแล้วทำให้กำแพงแล้วก็ตัวบ้านเราเนี่ย มีแต่ขี้เขาเต็มไปหมดเลยวันนี้นะคะไทยก็มาแนะนำสินค้าดีๆนะคะที่ใช้งานง่ายบอกเลย คือ ไม่ได้มีอะไรกับเขานะคะเพื่อนๆแต่ ยินดี โฆษณาค่ะเพื่อนๆบอกเลยประทับใจสุดๆใช้งานง่ายสุดๆแค่วานจบข่าวเลยค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะนี่นะคะตามนี้เลยนะคะ1 กิโลนะคะใช้ได้อย่างเหลือเฟือนะคะเพื่อนๆไทยซื้อมาสองกล่องนะคะคือสะใจมากก็คือคิดว่าต่อไปนี้คงจะ เป็นสินค้าตัวตายที่อยู่ในบ้านของเราแล้วค่ะที่ต้องขาดไม่ได้นะคะ ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ